เธอจากไปแสนไกลห่าง สุดทางว่างและเดียวดาย
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับอแมม Channel อีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นคลิปต่อจากของอาทิตย์ที่แล้วนะ ที่เรามากวาดน้ำผึ้งกันนะคะ ยังเป็นวันหยุดอยู่นะคะ แม่เนี่ยก็ออกไอเดียว่าไหนๆเราก็มาแล้วเนาะแม่ก็มีเครื่องดนตรีที่มันแบบนานแล้วนะคะ แล้วก็สายมันขาด แล้วนะ ก็จะให้เจเนี่ย ช่วยซ่อมให้หน่อยนะคะ เจก็ไม่ได้ช่ำชองหรือว่าไม่ได้ถนัดนักนะคะ แต่ก็คือก็พอซ่อมได้นะ
มาเหรอ
เราไอไปเอามีดมาบ้าไม่ก็ได้แบบ ตุ๋มเลยเนี่ย
ตอนนี้เส้นทู่พวกเลย นี่แรงดำ อันนี้
อันตำว่า
อันนี้อันนี้ย้อนอยู่ด้วย ไม่อันอันนี้นี่ อ่ะ
อันนี้ก็ยังจะบนก้อนหรือว่าหลังก้อน
<laughs> บนก้อนหลังก้อนก็ได้
เนี่ยเจมมันปั่นอ่ะเจ๊มันไม่ได้หมัดอ้วนน้องตั้งกว่าเรามุดในนู่นซึ่งอันนี้มันเกลียวไป
มันคลายมันไม่แน
เออมันไม่ได้หมัดอ้วน
่น
มันต้องปั่นละหมัดอ้วนก่อน พอเราดึงอันนี้ซึ่งอันนี้มันเกลียวมันเห็นไหมนี่
อืม
พอปั่นเฉยๆ แต่ถ้าว่าไอ้นู่นมันถ้าว่าเราทำเส้นขูเลยมันไม่รื้อเลยเนาะ
เออคือ แต่ว่าพอว่าเดี๋ยวพอเดี๋ยวมวนที่มันคาดนะเนี่ย
อันนี้เรื่องมันอย่างตากันอยู่เลย
อืม
ต้องทำแบบนี้เรื่องช่วงว่านี่ช่วงว่าช่วงไหน
อันนี้ดึงยังไงมันก็ย้อน
อันนี้ดังเลยดังนี่ดังเลยนะ เห็นไหมดังช่วงว่าเลย
ตึงกันตึงกันนู่
ต้องมาอันนี้ก่อนตอนนี้ดึงหมาไปได้ ซึ่งไอ้นี่มันเส้นเดิมมันเที่ยงมันเส้นมันเหล็กว่าไอ้นี่ซึ่งจะมาเที่ยงช่วงว่าแค่นั้นหลายไปเลยนี่ไอ้นี่แล้วก็มาไอ้นี่ อันนี้คือช่วงว่าเปิดอันนี้เที่ยงช่วงว่าเปิด
แล้วย้อนให้มันต่ำลงไม่ได้อะนะ
อันนี้เป็นช่วงเปิดย้อนไม่ได้
แต่ถ้าย้อนเดี๋ยวพลาด
มาปล่อยย้อนตึงแจ้งมันแตก อันนี้ไม่อ่านมุนหมากของมุนหมากซึ่งมันขาด
อืม
นะตอนนี้อันนี้มาหมักก่อน
ทำจริงเวลาตอนพูดกันตรงพูดกันนั่นข้าวใน
ใช่
พลักข้าวในพลักสลับกันตาพลักได้นี่
เออ ซึ่งเอาอันนี้มาไว้ข้างใน
อืมลองพลักเลยอะพลักสลับกันน่าจะพลักได้
พักได้แต่ว่าต้องคลายก่อนคลาย
ไปทำให้ไหมล่ะ
คือว่าไม่คลายไม่คลายให้มันร่วนก่อน
เนี่ยร่วมเลย
อ๋อปล่อยร่วน
เออนะพวกติดยีนะน้อง
นักดนตรีเรามันนักดนตรี คาดเลยอ่ะ
<laughs> เอ๊ะ
ไม่คือไอ้เนี่ยคือมันทำยังไงมันก็ตึงไม่ได้อ่ะ
ลำด้วยแล้ว
แม่แต่ว่าอันนี้นี่อันนี้ดังเป็นเพลงนี้
เอามา มาข้างไหนอ่ะ เอามา มาเร็ว มาข้างหลังอ่ะ
การพร้อมแล้วว่าแต่เจ๊
เอามาเร็วเอามา เอา
น้องไม่ต้องกลัวการแหละพร้อมไม่แล้ว
เอามาเร็ว เออการชอบ
เส้นเดียว สอเส้นเดียวเลยไหม
ซึ่ง
สึงเส้นเดียวเลย
ใช่กันเนาะ
เออเองไอ้ได้ชูลุดออกมาจากข้างล่างเลยอันที่ว่างข้าน
เด็กอย่างนุ่ม
ไม่ใช่ไอ้นั่นดินที่ว่างข้านอาว่างข้านเลยเร็ว
อืม
ไปละ
ฮัลโหลทีวัน
ไอ้นี่แหละตัวเกิดเสียง
เอารังมาบ้า
น่าจะอยู่ข้างในท้ายท้ายใช่ไหมดัง
ไม่เกี่ยว ตามจริงก็ต้องผ้าข้างหน้าดิ แต่นี่มันไปผ้าข้างล่าง เขาซี่ก็นั่งไม่ไหมนี่ ฮะ
ไม่สินะ
ตามจริงก็ต้องผ้าข้างหน้าหนุน ขึ้นไปเอาซอไปเอาซอของจริงมาเลยอ่ะ เรามีซอของจริงอยู่
ที่เล่นเพลง อร่อยกระทงนิด
ซอนซอนซอนลาโด
หัวเร่ ตรงนี้ล่ะ
ลองจับแบบลองจับตรงกลางเลยสิที่ไม่ใช่จับไม้
เออไม่
เออจับตรงกลาง
ต้องจับตรงกลางพอ
เพราะว่ากีตาร์ก็จับตรงกลาง
จับตรงนู้นเปี้ยงมันตาย
กีตาร์ก็จับตรงกลางคอร์ด
อันนี้คือต้องโยก โยน้องนะอยู่นี่ไหม
อืม เส้นไหนอยู่ไหนก็ได้แต่ว่าให้อยู่นอกเส้นไหนเส้น
อย่างนี้เลย มี
แล้วมาอย่างนี้ ตัว
แรงใจได้เธอก่อน โอ้ย ไม่รัน วอนรักเธอไม่คลาย
มั่วเชียวไหม
เธอจากไปแสนไกลห่าง สุดทางว่างและเดียวดาย
เวลาบีบก็ดีดกันเลย
หานั้นในใจหาย สุดนั้นเธอจากไป โอ้ยอดรัก มันกดมาเลย ขึ้นฟีดกี่เธอ บ้าไปแล้วยุคโควิด